ดูซาน วลาโฮวิช กองหน้าทีมชาติเซอร์เบีย อาจทบทวนการตัดสินใจเกี่ยวกับการย้ายไปค้าแข้งให้อาร์เซนอลอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยเบือนหน้าหนีโครงการของมิเกล อาร์เตต้า เพื่อเซ็นสัญญากับยูเวนตุส อดีตศูนย์หน้าฟิออเรนติน่า เป็นนักเตะเบอร์ต้นๆที่กุนซือชาวสเปนิชหมายปองนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ทว่าเจ้าตัวกลับตัดสินใจย้ายไปร่วมถิ่นยูเวนตุสสเตเดียม จากการกระทำในครั้งนั้น อันโตนิโอ คาซาโนอดีตดาวยิงโรม่า และเรอัลมาดริดรู้สึกว่าเขาทำผิดพลาดมหันต์ เมื่อไม่ได้เป้าหมายที่ต้องการ เฮดโค้ชวัย สี่สิบเอ็ด ปีจึงเบนเข็มไปหากาเบรียลเชซุส พร้อมยอมทุ่มเงินจำนวน สี่สิบห้า ล้านปอนด์ให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อคว้าตัวเขามาร่วมทัพ ยิ่งไปกว่านั้น ดาวยิงชาวบราซิเลียนพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า นี่ถือเป็นหนึ่งในดีลที่ประสบความสำเร็จ เมื่อเจ้าตัวทำไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ด ประตูให้กับเดอะกันเนอร์ในฤดูกาลนี้ และถึงแม้ว่าเขาจะมีอาการบาดเจ็บคอยรังควาน แต่ก็ยังเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ยอดทีมแห่งลอนดอนเหนือ ทะยานขึ้นครองตำแหน่งจ่าฝูงแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในขณะเดียวกัน ทีมมาลายรั้งอันดับ เจ็ด ของตารางคะแนนเซเรียอาอิตาลี และต้องตกรอบศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่ม ที่สำคัญ ฟอร์มการเล่นของหัวหอกวัย ยี่สิบสาม ปีกำลังอยู่ในช่วงขาลงสุดขีด ตามรายงานของ โฟร์โฟร์ทู สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีระบุว่า ณ ตอนนี้ วลาโฮวิชพร้อมพิจารณาข้อเสนอการโยกไปค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมอีกครั้ง หากอาร์เตต้าสนใจกระชากตัวเขาไปร่วมทัพ อย่างไรก็ตาม แม้จะเห็นได้ชัดว่า ทีมของเทรนเนอร์เลือดกระทิงดุค่อนข้างสมบูรณ์แบบเมื่อพวกเขามีดาวเตะทัพแซมบ้าคอยค้ำหอก แต่ซูเปอร์สตาร์ชาวเซิร์ฟได้ตระหนักแล้วว่า เชซุสยังคงมีปัญหาเรื่องความฟิตและอาจไม่พร้อมลงสนามเป็นตัวจริงทุกเกม เหนือสิ่งอื่นใด สโมสรแห่งลอนดอนเหนือดูมั่นใจมากว่าพวกเขาจะสามารถเซ็นสัญญาดึงตัว เพชรฆาตอนาคตไกลมาร่วมทีมได้ เมื่อฤดูร้อนที่ผ่านมาตามความตั้งใจของอาร์เตต้า ในทางตรงกันข้าม เจ้าตัวกลับคิดว่าการย้ายซบยูเวนตุสจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าณช่วงเวลานั้น นอกจากนี้ คาซาโนยังเป็นหนึ่งในคนที่ไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับการตัดสินใจย้ายทีมของวลาโฮวิชในครั้งนั้น โดยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ผ่านคริสเตียนวีเอรีทวิตไว้ดังนี้ ยูเวนตุสจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงภายใต้การทำทีมของอเลกรี ไม่ว่าจะเป็นปีหน้าหรืออีกสิบปีข้างหน้าก็ตาม ตามความเห็นของผม ผมคิดว่าวลาโฮวิชตัดสินใจผิดพลาดมหันต์ เขาเป็นผู้เล่นประเภทที่ต้องก้าวผ่านทีมระดับกลางก่อน เช่นอาร์เซนอล สเปอร์หรือเซบียา คุณรู้อะไรไหม สำหรับผม เขาเป็นนักเตะ tier สองมาโดยตลอด แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ